เป็นเรื่องราวของชายผู้หนึ่งที่ได้ไปจุติไปเกิดในท้องของหญิงนางหนึ่งซึ่งเป็นหญิงงามเมือง หญิงผู้นี้อาศัยอยู่ในเมืองโกสัมพี ตามประเพณีของหญิงงามเมืองนั้นเมื่อมีลูกชายก็จะต้องเอาไปทิ้งเมื่อมีลูกสาวก็ต้องเลี้ยงเอาไว้เพื่อให้สืบทอดตำแหน่งต่อไป ดวงชะตาพลิกผัน จากเด็กในกองขยะกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของประเทศเรามารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะเป็นเด็กชายที่อาภัพเกิดมาไม่มีแม้กระทั่งบิดาหรือมารดาได้ถูกคนนำเอาไปทิ้งไว้ในกองขยะ เมื่อมีหญิงชาวบ้านมาพบเจอเข้าจึงได้เก็บไปเลี้ยงเอาไว้ในวันหนึ่ง ได้มีเศรษฐีผู้หนึ่งได้เดินทางเข้าไปเฝ้าพระราชา เมื่อไปพบกับพระราชาแล้วเศรษฐีผู้นี้ก็ได้เดินออกมาได้มาพบกับปุโรหิตผู้หนึ่ง เมื่อเศรษฐีเห็นปุโรหิตจึงได้เอ่ยถามว่า วันนี้ดวงดาวเป็นอย่างไรบ้างท่านปุโรหิตปุโรหิตก็ตอบว่าอืมดวงดาวในวันนี้นะหรือจะมีเด็กมาเกิดเด็กที่เกิดในวันนี้จะเป็นเศรษฐีมหาศาล เผอิญว่าภรรยาของท่านเศรษฐีก็ท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้วเช่นเดียวกัน เมื่อรู้ดังนั้นท่านเศรษฐีจึงได้เรียกสาวใช้เข้ามาบอกแล้วให้ออกไปสืบว่า ในวันนี้มีใครหรือเด็กคนไหนเกิดในวันนี้บ้างเจ้าลองไปดูสิแล้วเอามารายงานค่ะ เมื่อสาวใช้รู้ก็รับคำได้เจ้าค่ะท่าน สาวใช้จึงได้เดินทางออกไปดูและไปสืบสอบ สาวใช้ก็นำข่าวนี้มารายงานแล้วก็บอกกับท่านเศรษฐีว่าท่านเศรษฐีเจ้าคะในวันนี้มีเด็กแรกเกิดเกิดใหม่เจ้าค่ะ แล้วมีหญิงนางหนึ่งเก็บไปเลี้ยงเจ้าค่ะได้มาจากกองขยะเจ้าค่ะ เมื่อเศรษฐีรู้ดังนั้นจึงบอกกับสาวใช้นางนี้ว่า เอาละเจ้าเอาเงินหนึ่งพันกหาปณะเนี่ย ไปให้หญิงผู้นั้นนะ แล้วก็เอาเด็กคนนั้นน่ะมาให้ข้า เมื่อถ้าเจ้าทำสำเร็จแล้วข้าจะให้รางวัลกับเจ้า สาวใช้ก็รีบรับปากแล้วก็นำเงินหนึ่งพันกหาปณะไปให้กับหญิงผู้เก็บเด็กคนนั้นมาเลี้ยงไว้ แล้วก็นำเด็กคนนี้มาให้กับท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็ได้รับเอาเด็กคนนี้ไว้อุปการะด้วยความดีใจ แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าโคสุกเศรษฐี หลังจากนั้นภรรยาของท่านเศรษฐีก็ใกล้คลอด พอคลอดออกมาแล้วท่านเศรษฐีจึงชลอยคิดในใจว่า เอ ถ้าหากว่าเป็นลูกหญิงจะให้แต่งกับเจ้าโคศกแต่ถ้าเป็นลูกชายข้าจะนำเจ้าโคศกไปฆ่าทิ้งเสียให้ตายในบัดนี้จะได้ไม่ต้องมาแย่งทรัพย์สมบัติของลูกข้าปรากฏว่าลูกเศรษฐีที่คลอดออกมานั้นเป็นบุตรชายเช่นเดียวกันกับโคศก ท่านเศรษฐีหากลอุบายทุกวิถีทางที่จะนำโคศกไปฆ่าเสียให้ตาย เช่น ท่านเศรษฐีได้ให้คนนำโคศก ให้วัวเหยียบ ให้เกวียนทับบ้าง แล้วก็โยนทิ้งลงเหวบ้าง แล้วแต่ตามสภาพและสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ฆ่าอย่างไรอย่างไรโคศกเป็นผู้มีบุญเก่าในอดีตกาล ก็จึงไม่ตายในรอดพ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ทุกครั้งไป จนกระทั่งเศรษฐีอ่อนใจ แล้วก็ได้เลี้ยงดูโคศกมา จนกระทั่งโคศกเติบใหญ่ขึ้นมา ท่านเศรษฐีจึงได้คิดถึงเพื่อนเก่าได้ ซึ่งเพื่อนเก่านี้มีอาชีพเป็นช่างปั้นหม้อ ท่านเศรษฐีจึงได้ให้โคศกนำจดหมายไปให้กับเพื่อน ซึ่งเป็นช่างปั้นหม้อ ในใจความของจดหมายเขียนไว้ว่า ไอ้เจ้าลูกชาติชั่ว ถ้าลูกชาติชั่วคนนี้นำจดหมายอันนี้ไปถึงมือท่าน ให้ท่านจัดการ เอามีดตัดให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และนำไปเผาไฟในเตาไฟ ให้สมกับที่ข้าได้แค้นใจเจ้าเด็กคนนี้ แล้วข้าจะให้รางวัลท่านหนึ่งพันกหาปณะ เมื่อท่านเศรษฐีเขียนจดหมายเสร็จแล้ว จึงได้ส่งให้กับโคศก และให้โคศกนำไปให้กับช่างปั้นหม้อซึ่งเป็นเพื่อน ในระหว่างการเดินทางนั้น โคศกก็ได้ไปพบกับน้องชายซึ่งกำลังเล่นอยู่ ส่วนน้องชายคือลูกของท่านเศรษฐีก็ได้ตะโกนออกมาคุยกับโคศกว่า พี่พี่พี่จะไปไหนน่ะ มาช่วยฉันเล่นหน่อย ฉันกำลังจะแพ้แล้ว อ๋อไม่ได้ดอกน้อง พี่ต้องรีบเอาจดหมายนี้ไปให้เพื่อนของพ่อ ส่วนลูกของท่านเศรษฐีก็ตอบไปว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเอาไปให้เองพี่ พี่เล่นแทนฉันหน่อยนะ เมื่อพูดดังนั้นแล้ว ลูกเศรษฐีก็รับจดหมายที่มือของโคศกรีบวิ่งไปที่บ้านช่างปั้นหม้อในทันที เมื่อช่างปั้นหม้อได้รับจดหมายจากลูกเศรษฐีจึงได้อ่านข้อความในจดหมาย และกระทำการตามที่ท่านเศรษฐีได้บอกเอาไว้ พอตกเย็นโคศกได้นั่งเล่นอยู่ตรงนั้น จนกระทั่งท่านเศรษฐีได้ผ่านมาพบเข้า จึงได้ร้องเรียกถามโคศกว่า อ้าว เจ้าไม่ได้เอาจดหมายของพ่อไปให้กับช่างปั้นหม้อหรือเจ้าโคศก โคศกจึงร้องตอบไปว่า อ๋อ ฉันให้น้องชายเอาไปแล้วให้เจ้าพ่อ เมื่อได้ยินดังนั้น ท่านเศรษฐีจึงได้รีบวิ่งไปยังบ้านของเพื่อนที่เป็นช่างปั้นหม้อในทันที เมื่อเจอช่างปั้นหม้อ เมื่อช่างปั้นหม้อเห็นหน้าท่านเศรษฐีจึงรีบร้องตะโกนออกไปว่า อ้าวท่านเศรษฐี สิ่งที่ท่านมอบให้ข้าทำสำเร็จแล้วนะ ข้าขอเบิกเงินหนึ่งพันกหาปณะด้วย เมื่อเศรษฐีได้ยินดังนั้นก็ล้มเป็นลมลงทั้งยืนด้วยความเสียใจ หลังจากนั้นท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็ไม่ยอมหยุดพยายามหาวิธีต่างๆนานาเพื่อจะฆ่าโคศกให้ตายตามลูกชายไปให้ได้ด้วยความแค้นและความเกลียดชังที่อยู่ในใจลึกๆด้วยวิธีการต่างๆเศรษฐีจึงไม่ยอมล้มเลิกจนกระทั่งโคศกเติบโตเป็นหนุ่มใหญ่ด้วยวัยฉกรรจ์อันหล่อเหลา เมื่อคิดได้ดังนั้นเศรษฐี จึงไม่ให้โคศกร่ำเรียนเขียนอ่านในหนังสือเลย ดังนั้นโคศกจึงอ่านหนังสือไม่ออกแม้แต่เพียงคำเดียว ด้วยเหตุนี้เศรษฐีจึงได้คิดถึงกลอุบายว่าเอชลอยเราจะต้องฆ่าไอ้เจ้าโคศกให้ตายให้ได้ ด้วยเหตุนี้เศรษฐีจึงบอกให้โคศกเนี่ยนำจดหมายของท่านเศรษฐีไปให้กับเพื่อนซึ่งอยู่ในชนบทเป็นคนเก็บสวยส่งเศรษฐี ในใจความของจดหมายได้เขียนเอาไว้ว่า ชลอยว่าถ้าไอ้ลูกชาติชั่วตัวเนี้ยมันนำจดหมายไปให้ท่านท่านโปรดฆ่ามันเสีย แล้วก็จับมันทำโดยวิธีการต่างๆนานาให้สาสมแก่ใจ ด้วยเหตุนี้ เมื่อท่านเศรษฐีได้มอบจดหมายให้กับโคศกและให้โคศกเดินทางไปหาเพื่อนที่ต่างแดนโคศกจึงได้ถามกับท่านเศรษฐีว่าท่านพ่อ แล้วเสบียงที่จะให้ข้านำไปเนี่ย ข้าจะไปเก็บไว้ที่ไหน แล้วจะเดินทางอย่างไรทางมันไกลมากนะท่านพ่อและดินแดนก็ทุรกันดารด้วย ส่วนท่านเศรษฐีเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงตอบไปว่าเอาละเอาละเจ้าโคศกไม่ต้องพูดกันมากเจ้านำเสบียงอาหารเหล่านี้ขนบรรทุกไป แล้วไปพักที่บ้านเพื่อนของพ่อนะที่เป็นเศรษฐีอยู่ในชนบทต่างแดนโน่น ชลอยว่าโคศกจะเจอเนื้อคู่เสียแล้ว เมื่อโคศกได้ทำตามที่ท่านเศรษฐีบอกจึงได้นำขบวนเกวียนที่บรรทุกเสบียงอาหารเดินทางไปสู่ชนบท ในระหว่างการเดินทางก็ราบรื่นดีจนกระทั่งมาถึงบ้านเศรษฐีที่อยู่ในชนบทนั้นโคศกจึงได้เข้าไปพักที่บ้านเศรษฐี ตามที่ท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อได้บอกกล่าวเอาไว้ เมื่อโคศกก็ไปพักที่บ้านเศรษฐี ในระยะเวลานั้นบังเอิญว่าลูกสาวของท่านเศรษฐีได้เหลือบเห็นจดหมายที่โคศกวางเอาไว้ จึงได้แอบเปิดอ่าน ในใจความของจดหมายบ่งบอกให้รู้ว่าท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อนั้นคิดจะสังหารและก็ฆ่าโคศกให้ตายเสียบุตรสาวของท่านเศรษฐีที่อยู่ในชนบทด้วยความผูกพันจากอดีตชาติที่เคยเป็นคู่ครองและสามีภรรยากันมาก็จึงได้เปลี่ยนข้อความในจดหมายเสียว่าผู้ที่ถือจดหมายนี้เป็นลูกที่รักของเรา ให้ท่านจงจัดงานแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีที่อยู่ในชนบท หากท่านทำสำเร็จเราจะให้รางวัลอย่างงดงามกับท่าน ในตอนเช้าเมื่อโฆสกตื่นขึ้นมาก็ได้ล่ำลาเศรษฐีในชนบท ข้าไปก่อนนะท่านเศรษฐี แล้วโฆสกก็ออกเดินทางได้ถือจดหมายนี้ไปให้กับคนเก็บสวยซึ่งเป็นลูกน้องของท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดา เมื่อคนเก็บสวยได้รับจดหมายมาแล้วอ่านจดหมายนั้น จึงได้รีบจัดงานแต่งงานให้กับโฆสก อย่างหรูหรา เมื่อเศรษฐีได้รับรู้ข่าวการแต่งงานเกิดขึ้นก็เกิดความเครียดแล้วก็แค้นใจเป็นอย่างยิ่ง จนได้ล้มป่วย แล้วก็ถึงแก่กรรมในที่สุดด้วยความทุกข์และความเครียดแค้นที่อิจฉาและก็สะสมมาจนกระทั่งถึงวิบากกรรมขั้นสุดท้าย เมื่อท่านเศรษฐีสิ้นบุญไปแล้ว พระเจ้าอุเทนซึ่งเป็นพระราชาครองเมืองโกสัมพีในเวลานั้น ก็ได้ประกาศแต่งตั้งให้โฆสกเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งกรุงโกสัมพี ซึ่งมีนามว่าโฆสกเศรษฐี เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งเมืองโกสัมพี ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้กันไม่